สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์เลิกงานแล้วพี่น้องนี่ เลิกงานแต่ว่าบ่กลับบ้าน พ่อใหญ่บ่มาหับก็เลยย่างเลาะป่าพ่อของดีสิพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งพี่น้องมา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 เบิ่งของดีโอ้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 น้ำของ มาเบิ่งของดีนำสาวกาฬสินธุ์เดี๋ยวกลับ นี่ พ่อของดีมันเลาะป่า มาพ่อของดีพี่น้องเด้อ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  อวบอวบอันอันเลยพุ่นน่ะ เห็นบ่ พุ่น อวบอวบอันอันเลยค่ะของดีของเฮาพุ่นน่ะ เห็นบ่เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก เดี๋ยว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  ให้ <laughs> อันนี้ ถุง ถุงเกิบก็ถุงขวดเก็บขวดพร้อมพี่น้องเอ้ยเก็บขวดจากโรงงานเอาไป สะสมไว้ถ้าไปหยอดกระป๋องนะไอ้จอดไอ้ตู้เนาะค่ะ พอได้เงินค่ากับเขาว นี่ เดี๋ยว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 ถ่ายรูปกันบ่ทันได้ถ่ายรูปอยู่ นี่เอาอันนี้ออกกันนี่ <laughs> เดี๋ยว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 นี่เขาจะเอาอันนี้ออกเขาจะถ่ายรูปกัน นี่ถ่ายรูปไปโชว์พี่น้องกันนี่ เห็ดปวกเฮาพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ ออกโอ้ยจนว่าอัน นี่ เห็นบ่ อุ้ย มันอันนี้ เนี่ยจนสิเน่าแล้ว ออกแต่เหืองบู นี่ข่อยบ่ย่างมาจักเทื่อหม่องนี้โอ้ยเน่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ดีๆอยู่นี่ <laughs> โอ้ยอันนี้ดีๆอยู่ แต่ว่าอันนี้เน่า <laughs> นี่เห็ดปวกข่อยออกแล้วพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะฮู้เจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ อวบอวบอันอันเลย นี่เห็นบ่ นี่เน่าถิ่มกันหลาย อันนี้ก็เน่าถิ่มเห็นบ่พอบ่แพ่แว่มาเน่าโลดนี่ โอ้อันนี้บ่คืออันนี้บ่คือปล่อย เดี๋ยว อันนี้คือบ่นี่ ถ้าบ่คือเฮาก็บ่เอาเด้ถ้าคือเฮาสิเอาอยู่นี่คืออยู่อันนี้อวบๆนี่ เอาไปซุปเว้ยได้เมนูวันหยุดแล้วพี่น้องเอ้ย มาสิพาตัดขาบัดนี้ ตัดขาพี่น้องเฮ้ เฮ้เห็นปะ งามงามเห็ดปวก <laughs> ก็ดีใจ นี่ เห็ดปวกนะจ๊ะ นี่ เฮ้ยงามงามอยู่พุ่นนะ เอาไปซุปเนาะค่ะ อืมนี่สวยๆงามๆเลย อันนี้ข่อยบ่เห็นมันพี่น้องนี่กำลังขึ้นมันอยู่ใต้มอดข่อยเหยียบ เหยียบก็เอาคือเก่าพุ่นน่ะเฮ้ยอ่อนๆอยู่พุ่นน่ะ อันนี้สงสัยเอาได้แต่ดอกนี่ อันใดอันแมงกินเฮาก็ตัดถิ่มเนาะนี่ สวยๆอยู่เลยนะเห็นนะ เมนูต้มซุปวันหยุด อ่ะอันนี้เอาแต่ดอก นี่เนาะค่ะนี่ เนี่ย <laughs> นี่ปลายางต่อพี่น้องยางต่อโอ้โอ้โอ้ยุงกัด ว่าพออีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วโอ้ยเท่าที่มด เกิดแต่เหิงเนาะบาทนี้เดี๋ยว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  พอสิพาหมูเจ้าเบิ่ง พุ่นน่ะ ป้า เหลือแตะขาแล้วก็มี กำลังเกิดก็มีกำลังเฒ่าก็มีพี่น้องนี่ กำลังเกิด เออนี่ กำลังเกิดงามๆ <laughs> นี่จ้ะ มาเด้อ เออ นี่ นี่เห็ดปวกโอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ พี่สมีเฒ่าเมื่อล่ะ โอ้ยตายตายตาย นี่ เฒ่าหมดแล้วอันนี้กำลังขึ้นนี่ นี่เอาพี่น้อง โอ้ยเน่า <laughs> โอ้ยแห้งโอ้ยตายตายเห็ดแห้งนี่จากหมดนะ ปล่อยอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าสิรอด ความแรงบ่ นี่ เอาได้บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน สำรวจก่อน นี่ สำรวจก่อน เอาได้อยู่ อุ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ยังกอบแมงมุมเออ นี่ เอาได้อยู่จ้ะนี่ เนาะเอาไปซุป <laughs> ดอกนี่น่าจะได้อยู่นี่กำลังงามๆนี่เอ้ยนี่เอ้ยอย่างงามเลยพี่น้องคนน่ะ เอ้ย พี่สำนึง สำนี่เป็นใดนี่ ป๊าดอวบๆอันๆเลยพี่น้องคนน่ะ เพิ่นน่ะขา ดอกหายหมดเลย <laughs> เฮ้ยเหลือแต่ขา เห็ดแดงพี่น้อง พ่อเห็ดแดง พี่น่ะเห็นบ่ เออพี่น่ะ พี่ซึมหนึ่ง เฮ้ยอย่างงามเน่าถิ่มแล้วก็มี ป๊าดแข็งปกๆเลย เพีย เห็ดแดงก็มาเห็ดแดงก็มาเห็ดปวกก็มา อยู่ป่าข้างเฟซบุ๊ก <laughs> ข้างที่ทำงานพี่น้องเอ้ย พุ่นนะเห็นบ่ งามบ่ ดอกใหญ่ๆอวบๆโลด พุ่นนะ เฮ้ย ปาดพุ่นนะ เฮ้ยมาตัดขาเลยตัวจ้ะ ตัดขาพี่น้องตัดขาพุ่นนะ เห็ดแดง งามงามงามพุ่นนะ พุ่นนะบื้อ พุ่นนะ <laughs> เนาะ เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง ให้พี่น้องเบิ่งน้ำสิ เห็นบ่ เฮ้ย เฮ้ยเห็ดออกคักแน่มื้ออื่นข่อยสิไปเลาะ ฟังทางนั้นกันโอ้ยโทษ ไปเลาะป่าฟังทางนั้นก่อน เห็ดปวกหลายหลาย นี่น่าจะ ได้แล้วได้แล้วเดินต่อ พี่น้องพ่อเห็ดหยังเนาะบาดนี่ เห็ดหนังไก่ อุ้ยตาย เห็ดหนังไก่ก็ขึ้น พุ่นนะ ว่ามันเฒ่าหมดแล้วบ่ อุ้ยอ่อนๆอยู่ ถ่ายเอารูปแล้ว นี่เนาะค่ะ เห็ดหนังไก่พี่น้อง โอ้ยพุ่นนะอ่อนๆค่ะ โอ้ยเกิดอยู่ ใต้เงาไม้พะนะ พี่ เอ้ยนี่ นี่ เห็ดหนังไก่ก็มา มาสู่เห็ดอรวดบ้านี่ โอ้ย เนาะ ถุงสิพ่อใส่บ่น้อเนาะ สารพัดเห็ดเด้อพี่น้องจ๋ามื้อนี้ พี่ ก้อนหนึ่ง ก้อนนี่ก็ใหญ่ งามๆอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดหนังไก่แดงเนาะพี่น้องเนาะ สีแดงนี่ นี่เขาตัดเอาแบบนี้เลยนี่เห็นปะ กำลังขึ้น เนี่ยกำลังขึ้นน้อยๆนี่ นี่เห็นปะ พี่ขึ้นหนึ่ง นี่ โอ้ยมีดบาดมือข่อย ข่อยบ่ได้ใส่ถุงมือ เดี๋ยวขออัน ปฐมพยาบาลจะเข้ากันพี่น้อง นางไก่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่นะ ป้าดพี่น้องเอ้ย เห็ดหนังไก่ พี่นะงามๆจ้ะ พี่นะ โอ้ยคุณน่ะ อ่อนๆอยู่มันตะขึ้น พี่ คุณน่ะเฮ้ย เดี๋ยว สิเต็มถุงละข้าวเดียว เนี่ย เอาไปสาสางอยู่บ้าน เนี่ย พี่พี่น้อง อืม อืม อืมมีดบาดมือ ไปอันนี้สงสัยจะเห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง นี่เห็ดผึ้งขาลาย น่าจะ ใส่ได้บ่นี่ โอ้ย แก่แล้วบ่เอานะจ๊ะดำแล้ว อืมบ่เอา เห็ดแดง อีกแล้ว เห็ดแดงหนึ่งดอกนี่ เห็ดปวกหนึ่งดอกพี่น้อง โอ้ยเห็ดปวกป้านี่ อวบอันคัก นี่จ้ะ พุ่นน่ะ งามๆอยู่เลย ไปเห็นแล้ว พุ่นน่ะกำลังขึ้นก็มี ป๊าดกลุ่มนี้ว่าหลายเลย เหี่ยวถิ่มแล้วก็มี พุ่น ซุมนี้เน่าถิ่มแล้วนี่ปล่อย ข่อยหาถุงมือมาใส่ล่ะ มีดบาดมือข่อยเนาะ นี่นะจ๊ะ ขึ้นนะ หืม ขึ้นนะ โอ้พี่น้องพี่ พี่พี่ นี่กำลังขึ้นเห็นปะ ขึ้นนะ อวบอวบอันอันเลย ขึ้นนะกำลังขึ้น ขึ้นนะ เอ้ยสุบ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  ขึ้นนะเอ้ย โอ้ยมืออื่นได้มาอีกแล้วเนาะนี่ พี่ โอ้ยอันนี้เน่า พี่ เก็บเห็ดปวกพี่น้องเก็บเห็ดปวก โอ้ยเน่า โอ้ย ดอก พังหมดเลย โอ้ยเน่า อันนี้ดีๆอยู่ โอ้ยดีๆอยู่พี่น้อง พี่อันหนึ่ง อันนี้ดอกแข็งๆอยู่เด้ เอา ตัดขาเลยจ้ะ อวบอวบอวบ ป๊าดเนาะพี่น้อง เพื่อนนะงามหลายจนว่า เอาไปซุปจ้ะ โอ้ย ดอกแตกดอก พังหมดข่อยก็ได้ ฮอดบ้านง่ายบ่เนาะมื้อนี้เนาะเลิกงานสี่โมงฮอดบ้านจักโมงเนาะ พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดแดงเนาะค่ะแต่ว่าเห็ดปวกหลายค่ะ ไปต่อจ้ะ แดงพี่น้องเห็ดแดงหน่อย เห็ดแดงเห็ดก่อเนาะค่ะ เฮ้ยเห็ดปลวกค่ะ พี่น้องเอ้ย ขึ้นนะ ปาดโคตรพ่อโคตรแม่เห็ดปวก มาอีกแล้วพี่น้องเห็ดปวกเฮา โอ้โอ้ ตัวสะอ่อนเนี่ยพี่น้องขึ้นนะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ขอถ่ายจากรูปกันอันนี้งามๆนี่ นี่ โอ้ยจักมันออกแต่เหืองโมจนมันเถ่านี่จากข่อย บ่เอาดอกอันนี้ อันนี้ โอ้ยยุงก็หลายเพราะยุง โอ้ยพี่อันหนึ่งพี่น้องงามๆจ้ะ เห็นบ่ พี่น้อง ซุมนี้จนว่า เฒ่าแล้วได้แตะขาเอาอยู่บ่ ช่วงนี้มันออก มันออกใหม่ ก็สิเอาดอกบานน้ำนะจ๊ะช่วงนี้เพราะว่ามันบ่คันได้หลาย บัดเดี๋ยวมันหลายเฮาจัง เฮาจังเศร้าเอาดอกบาน อันนี้เห็ดแดงค่ะพี่น้อง พุ่นนะ อวบๆเลย เพื่อ พี่เห็นบ่ ทุ่มนี้ตายแล้ว นี่ งาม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  นี่จ้ะ โอ้ยจักมันลักออกแต่เห็นบ่ เพิ่นน่ะเห็นบ่งามๆบ่ เดี๋ยวเขาไปเอาคุกันไปเอาถุงกัน มาแล้วพี่น้อง ตัดขา โอ้ยอันนี้บ่เอาดอก ลวกใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องซุปแซ่บแซ่บขอสิบอกให้ฟัง หอมค่ะก็อย่างนี้ เพิ่นน่ะ ยุงก็หลายเพื่อยุงมันคำแล้ว อันนี้เห็ดแดง เห็ดกอเห็ดน้ำหมากบ้านเฮา อันนี้อวบคักพี่น้อง โอ้อย่างงามเลย ไปต่อไปต่อ เห็ดปวกยักษ์ <laughs> พวกเจ้าเคยเห็นบ่ ป๊าด เห็ดปวกยักษ์ อืม พุ่นน่ะ อุ๊ย คักมันแน่แท้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่จ้ะโอ้อันนี้บ่ได้การแล้ว เพีย เห็ดปวกยักษ์ หืม มีหมูอีกบ่ดอกใหญ่ๆจังซี้ อืม นี่จ้ะพี่น้อง เฮาเก็บเอา นี่ โอ้โอ้ยุงเข้าหู ยุงเข้าหูยุงเข้าหูโอเคพี่น้องจ๋าสาวกาฬสินธุ์ขออนุญาตปิดคลิปเด้อมื้อนี้เพราะว่า ถุงขาด นี่จ้ะเห็ดของเรานะคะพี่น้องเกือบเต็มถุงละ เดี๋ยวสิว่างให้เบิ่งนะจ๊ะ คุณนะ <laughs> เห็ดเต็มถุงแล้วค่ะ ถุงขาดแล้ว ขออนุญาตเมื่อก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นพามาเก็บไหมพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามกดทุกอย่างให้สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านนะจ๊ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้ะสวัสดี